เดี๋ยวครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมจะมาเล่นเกม Terraria EP 1มาเริ่มกันเลยนะครับ สร้าง skin ใหม่ นี่จะไม่ใช่ นี่แหละ ยังไม่สร้างอะไรเลย ยังไม่ได้สร้างเลย เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ย ครับ <coughs> ลบก่อน ลบก่อน มา นี่แล้วก็ ผิวสี ขาว สีขาว ผมสี เสียอ๋อ ตรงผมยังไงดี อ๋อ กดไปได้ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขอไปอย่างนี้ด้วยนะครับ โอ้ ไม่ใช่แล้ว อันนี้ก็แล้ว นี่ หัวครบหัวครบพก นี่ เท่ไป แล้วก็ ก็สีแดง ชอบสีเขียว สีนี้ เห็นแล้วแค่นี้แหละ ชื่อลูกว่า ไม่รู้ว่าอะไร ผมจะขอตัดคลิปไปตอนที่สร้างแบบเสร็จนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ มา สร้างโลกเสร็จแล้วตัดไม้กันเลยเริ่มแรก รีบตัดรีบตัด นี่อ่านไม่ออก รีบหน่อย ตอนแรกก็ต้องเริ่มด้วยการสร้างบ้าน ให้ NPC เงี้ยวนี้อยู่
แต่ถึงยังไงก็ต้องสอบใบขับขี่รถยนต์ให้ได้ซะก่อน เธอบอกคันนี้นี่นะ
ไอ้ปีกไก่นี่มันทำอะไรได้วะ
รถคันนั้นน่ะอยู่ตรงนี้ จ้าตำรวจนี่นะ
โอ้ย เราจะต้องสร้างบ้านสูง6บล็อกนะครับ ตามติดของผม
เนี่ย อย่าบ้าฉันเองจำได้หรือเปล่า
ก็วันนี้ผมจะไม่รีบสร้างบ้านนะครับ มาขุดเหมืองก่อน
แบบนี้มาตั้งนานแล้วนี่นะ
ขอดูหน่อยนะครับ มันนี่มันคืออะไร ถ้าเหล็กผมจะดีใจมากเลย
เพื่อนฉัน ว่าฉันจะไม่ยอมให้
อุ้ยเหล็ก
หายหรอกนะ
เย้ มันคือเหล็ก
ฉันกำลังจะไปสอบใบขับขี่รถยนต์อยู่นี่ไงเล่า
ผมจะกดต่อเลยนะครับ
เอ๊ะอาราเล่จังเหรอได้ไงอ่ะอาราเล่จังก็อายุ17เองนี่
โอ้ยกดช้ามากเลยที่ขุดนี้
โอ้แต่ว่า เฮ้ย นี่อาราเล่จังจะไปสอบใบขับขี่น่ะมันต้องได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองก่อนนะจริงไหมอากาเนะ ตอนเธอไปสอบก็ได้ใบอนุญาตจากผู้ปกครองก่อนแล้วก็ไปสอบไม่ใช่เหรอฮะใช่ไหม
โอ้ยกดช้ามาก
ใช่จริงด้วยแฮะใบอนุญาตผู้ปกครองคืออะไรกันเหรอ เอาจริงนี่นะอาราเล่นี่มีพ่อแม่อยู่ด้วยนี่นาลืมไปเลย
ให้คุณเซนเล่เป็นแทนก็ได้นะอาราเล่จังงั้นอาราเล่จังต้องไปขออนุญาตคุณเซนเล่ซะก่อน
โอ้โห
งั้นเหรองั้นฉัน
ตกลงไปถึงตายนะ กด
ว่านะ แกสอบใบขับขี่ต้องขออนุญาตพ่อแม่ด้วยเหรอเนี่ยโอ้เพิ่งรู้นะ
จะบ้าหรือไงเรื่องจริงสักหน่อยกันเล่านี่ทาโร่นายไปหลอกอาราเล่แบบนั้นนายคิดว่าจะได้ผลเหรอฮะ
โอ้โหช้าจริง
แล้วเหรอ ฉันอยากได้
หาเหล็ก ยังหาเหล็ก ไม่มีเหล็กเลยเหรอ
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ตื่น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 ด็อกเตอร์
เหล็กหายไปไหนหมดวะ เหล็กหายไปไหนหมดวะ นี่เงิน กระโดดข้ามกด เก็บเงิน
คืออย่างนี้ค่ะอาราเล่จะสอบใบขับ อาราเล่อยากขี่อากาเมจังอะ
อ้าวมอเตอร์ไซค์เหรอจะสอบก็ไปสอบสินะ
ทาโร่บอกว่าต้องขออนุญาตจากด็อกเตอร์ก่อนนี่คะ
อ๋อเข้าใจแล้วขอให้กงหาข้ออ้างกันแบบนั้นสินะโถ่เอ้ย ที่ อนุญาตอะไรแบบนี้คงใช้ได้
เย้เย้เย้
เรารีบไปสอบใบขับขี่รถยนต์ก่อนอาราเล่จังจะกลับมาดีกว่า เฮ้ย เสียงคุ้นมากเลย นั่นไง เฮ้ย อะไรจัง
ทาโร่ฉันได้ใบอนุญาตมาแล้วล่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
ด้วยอ่ะ
ทาโร่เรารีบเถอะรีบไปกันนะ
จะไปสอบกับรถตำรวจก็คงไม่ยอมให้สอบหรอกนะ
ไปกันนะทาโร่
งั้นก็ซ้อนท้ายเลยอ่ะ
ไปกัน เย้ เย้ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ
อย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนนะครับอาราเล่ของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้แต่ว่าตอนนี้ครับที่เกียวมีภาพบรรยากาศกิจกรรมพลังและเกียรติโลกปี4ที่จังหวัดภูเก็ตมาให้น้องๆได้ดูกันอีก3โรงเรียนด้วยกันนะครับขจรเกียรติพัฒนาอนุบาลภูเก็ตครับแล้วก็โรงเรียนถลางพัฒนาชาตินั่นเองครับ
ว่า
โรงเรียนนี้จะสนุก
ลืมแล้วว่าอยากอัดคลิปอยู่อีกขอโทษด้วยนะครับ
แม้ว่าฝนจะตก
เงียบไปเลยเมื่อกี้
แต่น้องๆโรงเรียนขจรเกียรติพัฒนากว่า 800 คนต่างก็ให้ความสนใจที่เดียว
ลืมไปแล้วว่ายังอัดคลิปอยู่อีก
ทางไกลมาจากกรุงเทพเพื่อมอบความสนุกในโครงการพลังและเกียรติโลกปีที่
เงียบเลย
4 โดยรายการมดการ์ตูนร่วม
อะไรอีก
จัดขึ้นงานนี้ที่ก็
ได้บลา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 
คราวนี้ไม่ได้มีแค่ความสนุกเท่านั้นนะครับเพราะยังมี
รู้จัก
ที่ปลูกฝังคุณธรรมแบบง่ายๆให้กับเด็กๆอย่างกิจกรรมพลังความดีเริ่มที่ตัวเรา
นี่ที่ผมมาเล่นเกม Terraria ผมก็เล่นไม่เป็นเลย
เล่าประสบการณ์ทำความดีของตนเองให้เพื่อฟังและได้ต่อยอดไป การสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมเพื่อชุมชน ผ่านการวาดภาพและเขียนบรรยายชิงรางวัลไปทัศนศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยครับ
เล่นไปเนี่ย เล่นโคตรยากเลยเกม Terraria
Help the students develop their ideas of how to save
แต่ว่าคงอีกนานกว่าผมจะเปิด hard mode ได้
country and save it in school.
ต่อเนื่องกันด้วยโรงเรียนอนุบาลภูเก็ตที่ขนกันมาเข้าร่วมกิจกรรมจนเต็มอาคารกว่า 600 คน น้องๆที่นี่ต่างตื่นเต้นและดีใจมากๆ ที่ได้เจอพี่ก๊อตจิ
โอ้โหตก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 เอ้ย
สอดแทรกความรู้เรื่องของการช่วยเหลือชุมชนและอนุรักษ์พลังงาน
ถึงน้ำแข็งแล้ว
แรงบันดาลใจ
ตายแล้วเว้ย
คิดค้นสิ่งประดิษฐ์
ยังไงเราก็ไม่รอดน้ำแข็งอ่ะ
นวัตกรรมเพื่อชุมชน
ไม่ใช่มอบโหดโหด
ไม่ใช่แค่เป็นคนเก่งเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่น้องๆยังเป็นคนดีและรู้จักช่วยเหลือผู้อื่นในกิจกรรมเริ่มที่ตัวเรา
ความรู้ที่เขา
ขุดไปก่อนเร็ว
สามารถจะนำไปใช้ในชุมชนได้ ไปบอกคนไปบอกในชุมชนไปบอก คนในหมู่บ้านเป็น
ตอนแรกต้อง <coughs> แต่ผมเรียนสอนสร้างบ้านอินดีซี ผมก็เป็นมือใหม่นะครับเล่นได้ประมาณ4 เดือนแล้ว
เรียนรู้ในสิ่งที่เขาได้กับ
ก็
ทางโมเดิร์นไนน์ที่มา
พอรู้คร่าวๆแล้วแหละ
ในวันนี้นะคะก็
ยังไม่รู้บทที
ประโยชน์ได้ค่ะ
ส่วนน้องๆโรงเรียนถลางพระนางเจ้าซึ่งเป็นโรงเรียนที่ 28 แล้วในโครงการพลังเล็กเปลี่ยนโลกปี 4โดยรายการโมเดิร์นไนน์การ์ตูนร่วมกับกลุ่มปตทและก็เป็นโรงเรียนสุดท้ายในจังหวัดภูเก็ต
ออกไป
เลยนะครับว่า
จะกระตุกอะไรขนาดกันนะ
ต้อนรับพี่เพียวและพี่ก๊อตจิอย่างเป็นกันเองอบอุ่นและน่ารัก
นี่อุ้ยไอรอน
ทุ่มเทครับแจกของ
What the
อย่างไม่อั้นน้องๆทุกคนก็ต่าง
ไม่
สร้างสรรค์ผลงานสิ่งประดิษฐ์ภายใต้แนวคิดนวัตกรรม
ตายแน่เว้ย
แม้ว่าจะมีพายุเข้าแต่ก็ไม่สามารถขัดขวางจินตนาการของน้องๆโรงเรียนนี้ได้เลยครับ
เอาจมน้ำ
เมื่อเด็กได้มีโอกาสก้าวที่หนึ่ง
ไม่รอด
สามารถที่จะก้าวต่อไปได้ครับเพราะว่าเป็นประโยชน์ สำหรับเด็ก การเรียนตรงนี้ครับสามารถเติบโตนำไปใช้ได้จริงๆทำให้ก็คือต้องการให้
ฟังเสียงอยู่แป๊บเดียว
มีคุณภาพ เป็นพลังงานของแผ่นดิน
น้องๆระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายมัธยมศึกษาตอนต้น
โอเค
ที่อยากส่งผลงาน
ก็อาจจะเสียงเบาลง
ทัศนศึกษา
นะครับ
งานไปถึงประเทศญี่ปุ่นก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ
มาสร้างบ้านกันเถอะ
ครับอีกหนึ่งช่องทางคือทางเว็บไซต์พลังเล็ก .com มีเวลาส่งผลงานได้ถึงวันที่ 8 สิงหาคมนี้
สร้างยังไงดี
กิจกรรมพลังเล็กเปลี่ยนโลกปี 4ภายใต้แนวคิดนวัตกรรมเพื่อชุมชน
อยากขึ้นมามอนนี่
ภูเก็ตนะครับเด็กๆน่ารักทุกโรงเรียนเลยครับส่วนสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้
มี
คิวพี่ฮาโตะ
ของอยู่
ไปหาน้องๆบ้างแล้วนะครับ
ก็คือ
บุรีแล้วก็จังหวัดระยองนั่นเองครับเตรียมตัวกันให้ดีๆ
เชือกไง
แล้วก็พี่ก็จิเตรียมความสนุกไปมอบให้กับน้องๆถึงอย่างแน่นอน
ฉลาด
ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักชมโฆษณากันสักครู่เดียว แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อครับ
ไม่คิดด้วยกว่าว่าจะได้ใช้
A+ ร่วมต้อนรับภาพยนตร์ดิสนีย์พิกซ่
ค้าง แบบนี้หลุดอย่างแน่นอนนี่ เฮ้ย ถ้าหลุดแล้วก็ช่วยไม่ได้นะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับ เย้ ไปกันเลย ยังไม่จบอีกอ่ะ เอาละครับถ้าชอบก็อย่าเอ้ยพูดแล้วพูดเลยไม่พูดแล้ว